ทุกคนล้วนมีความฝัน ฝันที่จะทำงานที่ตัวเองชอบ ฝันที่จะมีรายได้จากสิ่งที่ตัวเองรัก และตองก็เป็นคนหนึ่งที่มีความฝัน ตองก็เป็นคนหนึ่งที่มีความฝัน อยากจะกลับมาพัฒนาบ้านเกิด ด้วยการต่อยอดการเกษตร ตองเลยออกเดินทางตามหาคำตอบ จนมาพบที่นี่ เรือนจำดอนกุล เรือนแห่งความทรงจำที่อัดแน่นไปด้วยความฝัน อาชีพ และวิถีชาวบ้าน ที่สอดคล้องไปกับการเกษตร ที่นี่ทำให้ตองได้เรียนรู้อะไรมากมาย มากกว่าคำว่าการเกษตรที่ตองเคยเข้าใจ แหล่งกักขังอาชีพ รายได้ และความสามัคคี การทำเกษตรพื้นบ้านของที่นี่ทำให้ตองได้เห็นความสามัคคีของคนในชุมชน ทั้งชาวพุทธและมุสลิม รวมไปถึงการเกษตรที่หลากหลาย ไม่ใช่การเกษตรเชิงเดี่ยว โดยมีกรมส่งเสริมการเกษตร ที่คอยให้ความรู้และสนับสนุน ให้ใช้พื้นที่ที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด และสร้างรายได้ได้ตลอดปี แหล่งกักขังอาหารอร่อย ตองได้เห็นการแปรรูปผลผลิตจากพื้นที่ที่ทำการเกษตรของเรือนจำดอนกุล นำมาต่อยอดโดยการแปรรูปเป็นอาหารที่สด สะอาด ปลอดสารพิษ เพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชน แหล่งกักขังความฝัน ความสุข อีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ตองได้เรียนรู้ว่าการเกษตรวิถีใหม่ สามารถต่อยอดสร้างรายได้ ได้มากกว่าการใช้ผลผลิตที่มีมาสร้างรายได้ แต่เป็นการใช้ประโยชน์จากการจัดสรรพื้นที่ที่มีบรรยากาศร่มรื่น ให้เป็นที่พักผ่อน สูดอากาศได้เต็มปอด ท่ามกลางบรรยากาศแห่งธรรมชาติ แหล่งกักขังธรรมชาติ เมื่อความสดใสของธรรมชาติ รวมกับคำว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ ชาวบ้านได้บอกตองว่ากรมส่งเสริมการเกษตรได้ให้ความรู้และแนวทางการต่อยอด เพื่อให้เกิดความหลากหลายที่มากขึ้น ทั้งการสร้างจุดเช็คอิน จุดนั่งชิล และแบ่งพื้นที่โซนร้านค้า เรือนจำแห่งนี้จะไม่สามารถเติมเต็มความฝันเข้าไปได้ หากขาดการส่งเสริมจากกรมส่งเสริมการเกษตร โดยวิสัยทัศน์ที่อยากเพิ่มความเข้มแข็งให้เกษตรกร ได้มีชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เข้ามาผสานกับการเกษตร สร้างรายได้ที่มั่นคง ก้าวสู่สังคมด้วยความภาคภูมิ